เป็นไงกอลัมวันนี้เราจะทำอะไรให้อาจารย์กิน
ย่าง ไส้หมู
ไส้ของเราก็สุกแล้วนะ อือหือ
อร่อย
อาจารย์กิน เป็นไงบ้างอาจารย์อร่อยไหมครับ
นี่ก็อร่อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยมากันสามคนนะครับ ก็จะมี เจ้ากอล่ามแล้วก็มีอาจารย์เสือนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ขึ้นไป เรียกอาจารย์เนี่ยมา ตั้งแคมป์กันในป่านะครับพี่ ก็วันนี้เรามากันสามคนเพื่อที่จะมาย่าง กินไส้หมูกันนะครับ ก็ ชิวๆหนึ่งวันนะครับพี่ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็ได้ก่อฟงก่อไฟเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยดีมากๆนะครับ อากาศเนี่ยเย็น นะครับผม อาจารย์เสือเนี่ยก็กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ด้าน หน้านู่นนะครับ ส่วนกอลัมเนี่ยก็กำลังก่อไฟนะครับพี่ เอฟ ซี นะครับ ล่ามไฟติดยัง
ติดแล้ว
ให้ไฟติดเลย วันนี้เราจะมาย่างหมูกินนะครับ เป็นไส้หมูนะพี่ โอ้ ก็วันนี้ชิวๆหนึ่งวันนะครับพี่ เพราะว่าไอ้กอลัมเองก็ หยุดเรียนนะครับ วันนี้ เผาให้หมดเลยล่ำ ก็ต้องรอดูนะว่าไฟของเราจะติดหรือเปล่านะครับผม นะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาเตรียมหั่นไส้หมูกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไงกอลัมวันนี้เราจะทำอะไรให้อาจารย์กิน
ย่าง
ย่างอะไรนะ
ไส้ หมู
ย่างไส้หมูนะครับ ก็ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ ฝั่งนู้นนะครับพี่อาจารย์เนี่ยต้องนั่งสมาธิบ่อยๆนะครับ สรุปแล้วตอนนี้เราไม่สามารถ ช่วยได้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เป็นเพื่อนของกอลัมใช่ไหม
น้อง
เป็นน้องอ๋อ ก็ไม่สามารถที่ช่วยได้นะครับพี่ นะครับ อาจารย์เสือไม่สามารถช่วยได้ นะก็มี พี พี เอฟ ซี นะคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ทัน ช่วยชีวิตเจ้าต้นไม่ทันนะครับ นี่ทุกคนครับ ไส้หมูของเรา
ตอนมันตายคนน่ากลัวเลย
อะไรนะ
ตอนมันตายคนน่ากลัวเลย
ตอนเจ้าต้นตายนี่น่ากลัวมากเลยเหรอ
ใช่
มันโดนอะไรอะล่ำ
มันหิวข้าว
อ๋อมันหิวข้าวแล้วไม่มีเรี่ยวแรง
ใช่ พุงมันขาด
โอ้ หาพุงมันขาด โอ้โหทุกคน นี่ ล่ำเดี๋ยวเอามาใส่จานนะ เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ นี่ตะแกรงของเรา เตรียมมาจากบ้านนะครับ ใส่เลย แล้วตอนนี้ล่ำหิวยัง
หิวแล้ว
เดี๋ยวเราต้องย่างไส้หมูกันมีเยอะเลยกินให้หมดนะ
เออ
มีทั้งตับทั้งกึ่งทั้งอะไรเต็มเลยนะครับพี่ นะใส่แค่นี้ก่อนก็ได้
นี่คืออะไรวะ
มันคือน่าจะเป็นหัวใจของมันอะ
กินดิบได้ป่ะ
กินดิบไม่ได้ น่าลองกินดูดิกินได้ป่ะ
ไปล้างก่อน
ไม่หมักกับรสดีไปแล้ว ล้าง
ล้างก่อน
ไปล้างเหรอ อาจารย์ก็นั่งสมาธิอยู่นะครับ ก็วันนี้พาอาจารย์เนี่ยมาทำสมาธิ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อาจารย์เดี๋ยวผมจะทำให้กินนะเดี๋ยวอาจารย์นั่งสมาธิก่อนเลยก็ได้ เราต้องรอให้ไฟมันอันนี้ก่อน โอ้ลืมเอาช้อนมาเลย
กินกับมือเลย
เดี๋ยวเราต้องทำตะเกียบสักอันหนึ่งละเพื่อที่จะย่างไส้ มา
ทำเลย
เดี๋ยวพี่ทำเองถือ
อาจารย์นั่งสมาธิอยู่ มีดคมจังวะ
ผมดิล้างมาเรียบร้อยแล้ว โอ้แดดเปิดละ อีกไม่นานเราอาจจะมีคลิปร่วมกันที่เราจะหาเห็ดกันนะล่ำ
โอเค
ทำเผื่ออาจารย์ไหม
ไม่ต้องหรอก
เอาอันเดียวพอนะ
เออ
เดี๋ยวเราจ้วงกินกับมือไป เพราะว่าเราทำ ก็เราตั้งแคมป์เนี่ยก็ ใกล้ๆลำธารนะครับพี่เพราะว่าเราจะทำอะไรเนี่ยจะได้สะดวกสบายนะครับ อืม เราต้องเหลาแบบนี้นะ ล่ำทำเป็นปะ
เป็น
เป็นใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ดู เดี๋ยวดูไฟด้วยนะ มาทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาย่างกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแล้วนะ อืมนี่เลยทุกคน ไส้แบบใหญ่ๆเลยนะครับ กินให้หมดนะล่ำ
เออ
บอกอาจารย์ด้วย โอ้เยอะมากเลยพี่ เหนื่อยยังละ
แล้ว
ตายละ ไฟไหม้ละ
นี่ถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ ยัง ถูกยัง มันค่อยสุก แต่เราทานแล้วอร่อยไหม ไปจำไม่ได้นะ แต่แต่คือต่างจริง ไม่ใช่ใช่ ไปกินพร้อมอาจารย์นะ ก็ทุกคนตอนนี้เราก็ย่างอยู่นะครับส่วนอาจารย์ก็กำลังทำสมาธิอยู่ นะครับ
เอาน้ำมัน มันจะไหม้แล้ว อ้าววันนี้
โอ้ยกระโดด มันโดดได้เลยล่ะ
อืม
เนี่ยอร่อยเลยนะกรอบ ก็บรรยากาศดีมากนะครับพี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยได้ยินเสียงน้ำไหลลงมาไม่หยุดเลย นี่เราเลย เออ น้องเลยใจเลยเนี่ยล่ำ ย่างให้หมดเลยนะ
อืม
กินให้หมดนะ
อืม นี่สุขนะ
น้ำเหรอ มันสุกเลย ออกไป นี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ไส้ของเราก็สุกแล้วนะ
ใช่
ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ ต้องรอให้มันสุกสมบูรณ์นะครับ ก็ถ้าเรากินของดิบเนี่ยอาจจะ มีพยาธินะครับล่ำลองกินดูดิ อือหือ
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้าง
กรอบ
กรอบใช่ไหม นี่แล้วก็อาจารย์ อาจารย์กิน เป็นไงบ้างอาจารย์อร่อยไหมครับ อือหือ อาจารย์ชอบนะครับพี่ มาทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งกินกันเลยดีกว่านะครับ อาจารย์ ร่วงเลย อือหือ ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมากพี่ อืม
นี่ก็อร่อย
จานอร่อยไหมครับ นี่แบบนี้คือแบบ กรอบๆเลยนะครับ อืม เหนียวไปหน่อยนะเรา
อืม
มันเหนียวไปหน่อย
อืม
จานกินเยอะเลยครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ได้แล้ว ให้มันสุกๆไปเลย อือหือ สักหน่อย จานกินเลย ดูดูได้แล้ว ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้กินไส้เรียบร้อยนะครับ ก็แต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าอิ่มมากๆเลยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยเอามาเนี่ยเยอะมากๆนะครับกอลัมนี่คือแบบชอบมากนะครับส่วนอาจารย์เสือก็กิน อร่อยมากเลยนะพี่นะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับละเพราะว่า ท้องฟ้าเนี่ยมามืดๆแล้วนะครับพี่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บข้าวของเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็ชิวๆนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะล้างข้าวของนะครับ ไปเดี๋ยวเราเก็บของกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไงล่ำ
อร่อย
อิ่มไหมวันนี้
อิ่ม
แล้วอาจารย์เสือด้วยครับ
อิ่ม
เดี๋ยวเราก็จะเก็บข้าวของกลับบ้าน
ใช่
เพราะว่าฝน
ฝนจะตก
ใช่แล้วไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลย
ไป
ไปอาจารย์ ไม่ลืมอะไรนะล่ำ
ไม่ลืม
ก็เราเก็บขยุงขยะเรียบร้อยแล้ว ก็ป่าตรงนี้เป็นป่าไผ่นะพี่ เอฟ ซี ทางนี้ นี่ขึ้นไปทางนี้ ก็จะพาอาจารย์เสือกลับแล้วนะ เห็ดนี่คือแบบน่าขึ้นมากเลยนะพี่พี เอฟ ซี หน่อไม้เราก็เจอนะครับ ไปล้ำ อะไร โอ้นี่ต้นอะไรอะล่ำ กล้วยไม้เหรอ
เออเออใช่
รู้จักชื่อมันไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ ทุกคนเราเจอกล้วยกล้วยไม้นะครับสวยมาก ไม่มีดอกนะถ้ามีดอกน่าจะสวยนะพี่ เดี๋ยว ผมเจอต้นอะไรไม่รู้นะครับ อืมต้นนี้เหมือนจะกินได้พี่ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะกลิ่นมันนะผมแบบคุ้นเคยมาก เหมือนจะกินได้ นี่ชนิดหนึ่ง อืมเนี่ยกินได้เลยมันจะมีดอกของมัน นะครับตัวนี้ ดอกของมันนะทำแกงได้นะครับ ไปทุกคน เราก็จะเดินทางออกจากป่านี้แล้วนะครับผม ไป ผมกับไอ้กอลัมได้ไปส่งอาจารย์เสือแล้วนะครับที่ถ้ำ
ใช่
เมื่อกี้ฝนตกปล่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้หยุดไปละ
ลูกนี้กินได้
อะไรนะ
ลูกนี้กินได้
ลูกอะไร กินได้เหรอ
กินได้เปรี้ยวๆ
อืม ใช่เหรอล่ำ
ใช่
มันโตได้ไหมเนี่ย
โตได้ถ้าก็สุกมันจะเป็นสีม่วง
อ๋อถ้าสุกจะเป็นสีม่วง
เออแดงๆ
แต่ว่า รสชาติก็เปรี้ยวๆนะครับพี่ อืม กินได้แล้ว รู้จักชื่อไหม
ไม่รู้
เอา นี่ก็มีด้วยเต็มเลย
เออ
มันใหญ่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
อ่ะโตได้แค่นี้เอง
เออแล้วก็มันจะสุก
ทำไมไม่เล็กจัง
ไม่รู้
นี่ทุกคน ใครบอกกินได้จำชื่อไม่ได้
เออ
อือแต่ว่ารสชาติมันก็ออกจะเปรี้ยวๆนะครับผม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ไอ้กอลัมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ